เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ที่สำคัญนะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับ หลังนี้ บ้านพร้อมที่ดินขายกันถูกๆเพียง สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ติดถนนลาดยางนะครับ ด้านหลังวิวทุ่งนาเนื้อที่กว้างถึงหนึ่งงานกับอีกสิบหกตารางวาโฉนดครุฑแดง สุดคุ้มนะครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย บรรยากาศดีด้วยนะครับ เงียบสงบใกล้ชิดธรรมชาติ ด้านหลังก็เป็นวิวทุ่งนา มีพื้นที่เหลือๆครับไว้ปลูกผักทำสวนสร้างบ้านเพิ่มได้อีกครับ โดยรอบก็มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาสมบูรณ์ เอกสารโฉนดครุฑแดงครับ รูปแปลงสวยงาม สี่เหลี่ยม สวยๆครับ ไม่เบี้ยวไม่เอียง อยู่ตรงที่ปักหมุดสีแดงๆเนี่ยนะครับ มีเพื่อนบ้านข้างเคียงครับ ติดถนนลาดยาง อยู่ในหมู่บ้านในชุมชน ใกล้ที่ว่าการผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ รูปแปลงดูกันชัดๆอีกทีครับ ทำเลเหมาะมาก ราคาถูกมากด้วยนะครับ สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ สุดคุ้ม พิกัดครับ อยู่บ้านหนองแสง ตำบลหลุงประดู่ครับ อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมาครับ นครราชสีมา พร้อมกับบ้านอีกหนึ่งหลัง สุดคุ้มครับ มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วยครับ ตัวพิกัดอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สามารถเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนกันก่อนได้ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านสายตรงถึงผู้ขายได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ